นะครับสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี นะครับช่องปาแปงเพชรยนต์รถมือสองนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมมีรถกระบะน่าใช้งานนะครับเข้าใหม่หนึ่งคันนะมานำเสนอพี่ๆนะครับผม คันนี้เลยครับคันที่พี่ๆกำลังเห็นอยู่นี้นะ เป็นเจ้า Toyota นะครับ Revo Smart Cab นะ สองจุดสี่ Entry นะครับเป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะครับผมสำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับที่กำลังมองหานะครับรถกระบะสักคันหนึ่งนะไว้ใช้งานนะครับเน้นประหยัดนะครับคุ้มค่าคุ้มราคานะครับได้เกียร์ออโต้นะครับขับง่ายสบายแน่นอนนะครับผม เลือกคันนี้ได้เลยนะครับผมถือว่าประหยัดคุ้มค่า นะครับคันนี้ราคาป้ายแดงของเขาเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะ พอมาเป็นมือสองเนี่ยคันนี้นะครับ เหลืออยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับคันนี้เป็นตัวปี สองพันยี่สิบสอง นะ เลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับผมถือว่า เป็นรถที่น่าใช้อีกคันหนึ่งนะครับผม สำหรับคันนี้นะครับมีความโดดเด่นนะครับมีความน่าสนใจยังไงนะผมพาพี่ๆไปรับชมนะครับผมเริ่มจากด้านหน้ากันก่อนเลยนะครับผม ด้านหน้าคันนี้นะครับของเขาได้เป็นไฟแบบฮาโลเจนมานะครับผมไฟเลี้ยวมีให้ในตัวนะ ในส่วนของโคมนะครับโคมไฟด้านหน้านะครับซ้ายขวานะสภาพสมบูรณ์นะครับผมคันนี้ ยังไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะครับผมกระจังด้านหน้าของเขาเนี่ยเป็นสีดำนะครับ ตัดกับโครเมียมแบบนี้นะครับถือว่าสวยลงตัวมากๆนะครับผมกันชนของเขาก็ ถือว่าสวยนะครับผมโดยรวมนะครับด้านหน้านะครับกันชนนะครับแล้วก็กระจังด้านหน้าของเขาเนี่ย ถือว่าสวยเลยนะครับผมไม่มีริ้วรอยนะครับไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะครับผมมาต่อกันนะครับในส่วนของฝากระโปรงกันบ้างนะในส่วนของฝากระโปรงนะครับนี่ เหลี่ยมสันนะครับค่อนข้างชัดเจนแบบนี้เลยนะครับผมคมๆแบบนี้นะไม่มี รอยบุบรอยยุบนะครับรอยลักยิ้มนะครับไม่มีให้เห็นเลยนะนี่ สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับ มาต่อกันนะครับในส่วนของด้านข้างกันบ้างนะคันนี้นะครับได้แม็กอลลอยนะขนาดสิบหกนิ้วนะครับมาพร้อมกับยางนะครับปียี่สิบสามนะ สภาพยังใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะครับผม ในส่วนด้านข้างของคันนี้นะครับผม สีสันนะครับค่อนข้างโอเคเลยนะครับผมไม่มีริ้วรอยเลยนะครับ คันนี้นะครับ ช่วงล่างของเขาเนี่ยด้านหน้าเนี่ยได้เป็น double wishbone นะครับผมเป็นปีกนกคู่นะก็ ให้ในเรื่องของการขับขี่ที่นุ่มนวลนะครับ ไม่กระโดดกระเด้งนะในส่วนของด้านหลังนะครับเป็นแหนบนะครับสามารถที่จะบรรทุกของหนักๆได้เลยนะครับผมสำหรับพี่ๆคนไหนนะครับที่จะใช้บรรทุกของเนี่ยเหมาะมากนะครับคันนี้นะแล้วก็ราคาดีด้วยนะ เดี๋ยวให้ดูกันนะครับในส่วนของ โช้คนะครับนี่สภาพสวยใสแห้งๆแบบนี้เลยนะครับน้ำมันไม่มีเยิ้มนะนี่ สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับซุ้มล้อนะ สภาพสะอาดมากครับพร้อมใช้งานมากนะคันนี้สีสันตัวรถนะครับนี่เดี๋ยวผมให้ดูชัดๆแบบนี้เลยนี่ สีสันของเขาเงาสวยแบบนี้เลยนะครับผมเหลี่ยมสันตัวรถนะ ค่อนข้างชัดเจนนะครับไม่มีรอยบุบรอยยุบนะรอยลักยิ้มไม่มีให้เห็นเลยนะครับผม คันนี้นะครับกระจกมองข้างของเขาเนี่ยเป็นสีดำนะครับตัดกับตัวรถนะไฟเลี้ยวกระจกมองข้างมีมาให้เรียบร้อยนะครับ ฟิล์มคันนี้นะครับยังสภาพสวยนะยังใช้งานได้อีกยาวๆในส่วนของกระจกนะครับทั้งคันเลยนะเป็นของ Toyota แท้นะครับไม่มีการถอดเปลี่ยนมาสักชิ้นเลยนะครับนี่ให้ดูกระจกบานหน้านะ นี่สัญลักษณ์ Toyota นะครับชัดเจนแบบนี้นะนี่ รับประกันได้นะครับว่า เป็นรถที่คัดเกรดเข้ามาจริงๆนะครับรถคุณภาพห้าดาวจริงๆนะครับ ด้านข้างนะครับในช่วงกระบะ นะครับนี่ สภาพสวยๆแบบนี้เดี๋ยวให้ดูแชสซีนะครับผม ไม่มีการเว้าการตัดมาอย่างแน่นอนนะครับ รถคันนี้เป็นรถหน่วยงานนะครับปลดประจำการนะ การใช้งานนะครับการบำรุงรักษานะครับการเข้าศูนย์การเช็คระยะนะครับผมต้องบอกเลยว่าตามรอบอย่างแน่นอนนะครับผม นี่ สวยสะอาดแบบนี้เลยนะครับหมุดนะครับต่างๆไม่มีหลุดเลยนะครับนี่ หมุดต่างๆที่ ตรงซุ้มล้อนะครับนี่กันโคลนนะครับแผ่นกันโคลนนะไม่มีหลุดเลยนะครับนี่ การดูแลรักษานะครับเป็นอย่างดีแน่นอนนะ มาต่อกันนะครับ ในส่วนของด้านท้ายกันบ้างนะครับ คันนี้นะครับผม ไฟท้ายของเขาเนี่ยเป็นแบบหลอดไส้แบบนี้นะโคมไฟนะครับผมไม่มีแตกไม่มีร้าวนะทางด้านซ้ายและด้านขวานะครับผม มือจับเปิดประตูหลังนะครับเป็นแบบสีดำแบบนี้นะครับ เปิดใช้งานได้ปกตินะ ไฟเบรกนะครับอยู่ตรงนี้นะ กันชนท้ายนะครับมีมาให้เรียบร้อยนะนี่สภาพสวยเลยนะครับผม ตรงโครเมียมนะครับไม่มีรอยขีดข่วนใดๆเลยนะครับผมไม่มีรอยยุบรอยบุบเลยนะครับรับประกันได้นะครับผมไม่มีการชนท้ายมาอย่างแน่นอนนะ มาดูในส่วนของแม็กไลเนอร์กันบ้างนะครับผม อันนี้ยังไม่ได้เก็บงานนะครับต้องบอกว่า สภาพเนี่ยค่อนข้างโอเคเลยนะครับผมเดี๋ยวถ้ามีการเก็บงานเนี่ยจะเห็นชัดกว่านี้นะครับผมว่า ไม่มีรอยบุบรอยยุบอะไรเลยนะครับรอยขีดข่วนแทบไม่มีเลยนะครับการใช้งานเนี่ยของเขาเนี่ยถือว่า โอเคเลยนะครับผมใช้งานได้อีกยาวๆนะในส่วนของด้านข้างฝั่งคนขับกันบ้างนะครับนี่สีสันตัวรถนะครับ ริ้วรอยต่างๆแทบไม่มีให้เห็นเลยนะครับผมถือว่าเป็นรถสวยเกรด เอ จริงๆนะครับผมรถห้าดาวนะในส่วนของแชสซีกันบ้างนะครับผมตัวเลขนะครับค่อนข้างชัดเจนแบบนี้นะสวยใสแบบนี้เลยนะครับนี่ ไม่มีเว้าไม่มีตัดนะแชสซีนะครับผมในส่วนของซุ้มล้อนะครับแผ่นกันโคลนต่างๆนะครับหมุดต่างๆนะครับยังอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์แบบนี้นะครับไม่มีหลุดนะครับ นี่หมดสภาพสวยเลยไม่มีหลุดเลยนะครับการใช้งานการดูแลรักษาของเขาถึงจริงๆนะครับคันนี้ล้อแม็กนะครับผมเช็คทั้งสี่ล้อแล้วนะ สภาพเนี่ยไม่มีเบียดฟุตบาทมาเลยนะครับ อืมการใช้งาน ไม่มีเบียดฟุตบาทมาเลยนะครับโดยรวมนะครับคันนี้นะ ถือว่าสภาพสวยเลยนะครับสภาพภายนอกนะ โดยรวมถือว่าสวยเลยนะครับรอยขีดข่วนไม่มีนะครับรอยเฉี่ยวชนไม่มีเลยนะ คันนี้นะครับต้องเอาไปเก็บงานอีกนะครับผมดูได้จาก liner ด้านหลังนะครับผมต้องเอาไปทำความสะอาดเพิ่มเติมนะ เดี๋ยวเรามาต่อกันนะครับในส่วนของด้านในกันบ้างนะครับว่าภายนอกสวยแล้วภายในจะเป็นยังไงนะครับไปต่อกันเลยครับ มาต่อกันที่ภายในกันบ้างนะครับผมเริ่มจากแผงประตูกันก่อนนะอันนี้เป็นฝั่งของคนขับนะครับผมสภาพค่อนข้างสวยเลยนะครับผมนี่ไม่มีรอยขีดข่วนใดๆเลยนะครับผม ตรงที่พักแขนนะครับของเขาบุนุ่มมาให้นะครับเป็นแบบผ้านะ ในส่วนของตรงนี้นะครับเป็นพลาสติกนะครับขึ้นรูปนะครับผมปุ่มต่างๆนะครับพับกระจกนะครับปรับพับกระจกไฟฟ้านะครับ ใช้งานได้ปกตินะคันนี้นะ ในส่วนของเบาะกันมั่งนะครับผมนี่ได้เป็นเบาะผ้านะครับเบาะคู่หน้าปรับมือนะครับผมนี่เบาะผ้าสีเทาดำแบบนี้สภาพเบาะค่อนข้างสวยเลยนะครับเบาะแน่นๆนะนี่ปีกไม่มีล้มเลยนะครับเบาะสภาพไม่มีฉีกขาดนะหัวหมอนต่างๆนะครับนี่สภาพสวยมากนะบอกเลยว่าพี่ๆคนไหนได้ไปคุ้มแน่นอนนะครับผมคันนี้นะครับราคา สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผมป้ายแดงของเขาเนี่ย เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นสองพัน นะถือว่าราคาหายไปเนี่ยเกือบครึ่งเลยนะครับผมราคาดีมากๆนะ นี่ในส่วนของหน้าปัดนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนิดนึงนะว่าเลขไมล์เขาเท่าไหร่ อ่า นี่เลขไมล์หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันจริงๆนะครับผมอ่าถือว่าไม่เยอะนะครับผมสำหรับรถกระบะใช้งานนะ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับในส่วนของคอนโซลกันบ้างนะนี่ คอนโซลด้านหน้าเขานะครับผมสภาพสวยมากนะครับไม่มีแตกนะครับไม่มีร้าวนะครับสภาพค่อนข้างสวยเลยนะครับ ภายในนะครับนี่สะอาดสวยแบบนี้นะ มาดูด้านหน้ากันบ้างนะครับผมในส่วนของจอนะ จอตัวนี้นะครับสามารถที่จะรองรับนะ Apple CarPlay นะครับ Android Auto นะ แล้วก็ Bluetooth นะครับสามารถเชื่อมต่อได้นะครับในส่วนของ Air นะ ได้เป็นแบบมือหมุนแบบนี้นะครับผมถือว่าใช้งานค่อนข้างง่ายเลยนะครับผม ในส่วนของเกียร์นะครับคันนี้ได้เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับหก speed นะมีโหมด Eco นะครับ มาให้ใช้งานด้วยแล้วครับแล้วก็โหมดของ Power นะนี่ตรงนี้นะครับผม มีให้ใช้งานนะครับสองโหมดนะ ในส่วนของเบรกมือนะครับยังเป็นแบบคันโยกแบบนี้นะก็ใช้งานกันมานานนะครับก็เป็นการใช้งานที่ง่ายนะครับผมค่อนข้างง่ายเลยนะครับเก๊กลางนะครับ นี่เดี๋ยวผมแกะให้ดู ค่อนข้างลึกเลยนะครับสามารถเก็บเอ่อเอกสารต่างๆนะครับได้เล็กน้อยนะแล้วก็เก็บมือถุงมือถือนะครับผมนี่ สำหรับการชาร์จแบตนะคุณสามารถที่จะ ชาร์จได้จากตรงนี้นะครับช่อง power outlet ตรงนี้นะครับนี่ ซื้อไอตัว ตัวที่มันเป็นตัวกลมๆครับ ตัวกลมๆที่เสียบตรงช่องจุดบุหรี่ครับแล้วก็จะเป็นต่อออกเป็น ยู เอส บี ครับสามารถใช้งานได้นะในส่วนของการชาร์จแบตนะครับผม และในส่วนของจุดวางแก้วนะครับนี่ตรงด้านหน้าเมื่อกี้มีสองจุดนะแต่ว่า มันอาจจะไปบังไอ้ตรงหัวเกียร์กับ ตรงแอร์นะครับผมถ้าไม่สะดวกเนี่ย มีตรงนี้ นี่ มีตรงนี้ให้อีกนะครับทั้งสองฝั่งเลยนะแต่ว่า ขนาดไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับผมเนี่ยขนาดของเขาไม่ใหญ่เท่าไหร่ นะ แก้วเยติใส่ไม่ได้นะครับบอกเลยแก้วเยติใส่ไม่ได้แล้วก็จะติดแอร์ด้วยอืมแต่ว่าถ้าแก้วขนาดเล็กเนี่ยวางได้นะครับแล้วก็พอแอร์มันเป่าเนี่ยมันก็จะเย็นนิดนึงนะก็ช่วยได้นะครับ น้ำจะได้เย็นๆเนาะก็ในส่วนของด้านบนกันบ้างนะครับผมระบบไฟต่างๆนะใช้งานได้ สมบูรณ์นะครับผมนี่ ม่านบังแดดนะครับสภาพสวยเลยนะไม่ได้มีอะไรนะครับม่านบังแดดของเขานะก็เป็น แผ่นบังแดด อย่างเดียวนะครับไม่มีกระจกนะ ในส่วนของกระจกนะครับเป็นกระจกแบบธรรมดานะยังไม่ใช่กระจกตัดแสงออโต้นะครับผม มือจับนะครับนี่มีแค่ฝั่งผู้โดยสารนะครับฝั่งซ้ายนะแล้วก็ในส่วนของด้านบนนะครับ ฝ้าเพดานต่างๆนะครับถือว่าสะอาดเลยนะเนี่ย ถือว่าสะอาดค่อนข้างสะอาดเลยนะครับไม่มีรอยเจิมรอยยันนะครับเพราะว่ารถคันนี้นะครับเป็นรถหน่วยงานปลดประจำการนั่นเองนะครับในส่วนของม่านไฟฟ้าด้านหลังตรงนี้นะ สภาพค่อนข้างสวยเลยนะครับผมไม่มีฉีกขาดตรงไหนเลยนะครับไม่มีรอยแหว่งตรงไหนเลยนะเนี่ยเต็มๆนะครับเส้นสภาพสวยงามแบบนี้นะในส่วนของเบาะด้านหลังกันบ้างนะครับผมนี่ เบาะแน่นๆหนาๆเลยนะครับผมนี่ สภาพหนาๆนุ่มๆแบบนี้นะครับเบาะแน่นๆเลยนะ นั่งได้นะครับด้านหลังเนี่ยสามคนนั่งได้สบายๆเลยนะอืม แต่ก็ต้องใช้ความเร็วที่ไม่ได้เร็วมากนะครับเพราะว่าไม่มีเบลต์เนาะ ก็ใช้ความเร็วกัน ต่ำนิดนึงนะครับผมสำหรับความปลอดภัยนะครับ ต้องคำนึงมาเป็นอันดับแรกนะครับสำหรับการใช้รถนะครับ ในส่วนของ เสา B ตรงนี้นะครับให้ดูเหลี่ยมสันนะครับค่อนข้างชัดเจนสวยงามแบบนี้นะครับไม่มีรอยบุบรอยยุบนะในส่วนของหัวน็อตต่างๆนะครับนี่จุดยึด ต่างๆนะครับนี่ รอยหัวน็อตนะครับไม่มีรอยขยับขันไขเลยนะสภาพค่อนข้างสวยเลยนะครับเม็ดอาร์คต่างๆนะครับของประตูนะ นี่ สวยเดิมแบบนี้นะครับผม แผงประตูนะครับสีดำตรงนี้นะไม่มีรอยขีดข่วนใดๆเลยนะครับผมสภาพค่อนข้างสวยเลยนะ กระจก Toyota นะครับนี่ รับประกันได้นะครับว่าของ Toyota แท้นะอันนี้กลับหัวนิดนึงนะครับผมแต่ก็อ่านออกแหละว่าเป็น Toyota นะ ลำโพงนะครับคันนี้มีลำโพงมาให้สี่ตำแหน่งนะครับเมื่อกี้ผมลองเปิดเพลงฟังดู เสียงเพราะมากนะครับมีเสียงเบสแน่นๆนะคันนี้ ไม่แน่ใจว่า เขาเบสไปฝังไว้ตรงไหนอืม แต่ว่าเสียงเบสมาเต็มนะ แอร์เย็นเพลงเพราะนะครับคันนี้ เดี๋ยวเรามาต่อกันนะครับในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะครับผมว่าคันนี้เนี่ยพละกำลังเขาเท่าไหร่นะครับแล้วก็สภาพห้องเครื่องนะครับสภาพคานต่างๆนะครับของเขาเป็นยังไงนะ ไปต่อกันครับ ผมเปิดเน็ตนิดนึงนะมันอยู่ตรงนี้นะครับนี่ อยู่ตรงหัวเข่าคนขับนะ ดึงขึ้นนะครับสลักมันก็จะเปิดให้นะแล้วเราก็มาเปิดตรงนี้ ผมขออนุญาตเปิดนิดนึงนะครับผม โอเค อ่าโอเคนะครับผมมาต่อกันนะครับในส่วนของห้องเครื่องนะ เดี๋ยวให้ดูตรง ฝากระโปรงกันก่อนดีกว่านี่ หัวน็อตต่างๆนะครับสวยงามแบบนี้นะสีเดียวกับตัวรถนะครับสัญลักษณ์ Toyota นะครับนี่อยู่ตรงนี้นะครับฝาเดิมชัดเจนแท้แน่นอนนะครับนี่ตรงนี้ตรงนี้อ่าโอเคนะ ขอบนะครับ ไม่มียุบไม่มีบุบเลยนะนี่ สติกเกอร์ต่างๆนะครับรูต่างๆนะครับสภาพกลมสวยแบบนี้นะครับเม็ดอาร์คต่างๆนะครับยังอยู่ครบนะนี่ รับประกันได้นะครับว่าเป็นฝาเดิมของทาง Toyota อย่างแน่นอนนะครับ นี่ ในส่วนของแผ่นเพจนะครับ แผ่นเพจของเขาเนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับ นี่อยู่ตรงนี้นะ อืม คานต่างๆนะครับผมนี่ค่อนข้างสวยเลยนะ รูกลมชัดเจนนะครับผม นี่อันนี้คานด้านหน้านะครับสัญลักษณ์ สติกเกอร์ต่างๆนะครับยังอยู่ครบนะนี่ คานด้านหน้านะครับรับประกันนะครับไม่มีการชนหนักนะครับพลิกคว่ำจมน้ำกับไมค์กอไมค์กับสีนะครับเล่มทะเบียนอยู่ครบนะครับพร้อมโอนได้เลยนะ นี่ ห้องเครื่องนะครับสะอาดสะอ้านแบบนี้นะครับแห้งๆแบบนี้เลยนะครับ คันนี้นะครับเป็นเกียร์ออโต้หกสปีดนะครับมาพร้อมกับเครื่องยนต์หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้านะครับ สองพันห้าร้อย ซีซี นะครับ สองพันสี่ร้อย นะครับเครื่อง สองจุดสี่ นะครับผมขออภัยด้วยนะเป็นเครื่อง สองจุดสี่ นะครับ นี่ สภาพเครื่องยนต์นะครับค่อนข้างสวยเลยนะครับห้องเครื่องนะ พี่ๆคนไหนนะครับสนใจคันนี้นะอยากจะเข้ามาทดลองนะครับ ลองมาเช็คดูนะครับผมว่าสภาพรถเนี่ยสวยไหมนะครับเหมือนที่ดูในคลิปไหมนะครับสามารถติดต่อเข้ามาได้นะที่เบอร์โทรนะครับศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง หก สอง หก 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 สองนะครับปาแปงค์เพชรยนต์นะครับ ยินดีนะครับ ต้อนรับพี่ๆทุกคนนะครับที่จะเข้ามาดูรถนะครับผมหรือให้สอบถามกันก่อนก็ได้นะครับผมว่ารถคันนี้ยังอยู่ไหมนะครับหรือมีคันอื่นให้ชมไหมนะครับหรือมีรุ่นอื่น ที่พี่ๆสนใจนะครับก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้นะครับนี่ ก็โอเคนะครับเดี๋ยวผมขอปิดก่อนเนาะแล้วเดี๋ยว จะไปสรุปให้ฟังนะครับผมว่ารถคันนี้เนี่ย เป็นยังไงกันบ้างนะครับผม อ่ะ ก็โอเคนะครับประมาณนี้นะสำหรับการรีวิวรถคันนี้นะครับ น่าจะครบถ้วนสมบูรณ์แล้วนะครับผมในส่วนของภายนอกนะครับภายในเนาะ ในส่วนของระบบต่างๆนะครับพวกเกียร์นะครับเครื่องยนต์นะช่วงล่างนะครับ ครบถ้วนสมบูรณ์นะครับสีสันตัวรถโดยรวมเนี่ยผมให้ดูแล้วนะว่าไม่มีรอยขีดข่วนใดๆเลยนะครับรถใช้งานนะครับดูแลรักษามาเป็นอย่างดีนะเป็นรถหน่วยงานปลดประจำการนะครับสภาพพร้อมใช้เลยนะพี่ๆคนไหนนะครับที่หารถไปใช้งานนะครับ อยากจะประหยัดงบนะครับผมหารถมือสองสักคันหนึ่งนะครับ ไม่รู้ว่าจะไปซื้อที่ไหนนะครับ ไม่รู้ว่าร้านไหนไว้ใจได้ไหมนะครับมาซื้อกับเพชรยนต์นะครับ บริษัทเราเนี่ยเป็น top dealer นะครับของทุกๆสถาบันการเงินเลยนะครับผมที่ทำการดีลกับเราอยู่นะครับมีเป็นสิบสถาบันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับกรุงศรีนะเอ่อเกียรตินาคินนะครับธนชาตินะครับ เอ่อ แล้วก็อีกหลายๆบริษัทเลยนะครับมีเป็นสิบบริษัทเลยนะครับเราเป็น top dealer ของทุกธนาคารเลยนะครับผมก็ได้ในส่วนของดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะสำหรับพี่ๆคนไหนนะครับที่จะทำการจัดไฟแนนซ์นะครับผมไม่แน่ใจนะครับว่าตัวเองเนี่ยสามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะก็ลองโทรมาปรึกษากันก่อนได้นะครับที่เบอร์โทรศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง หก สอง หก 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 สองนะครับปาแปงค์เพชรยนต์นะครับ จะพาพี่ๆนะครับไปจัดไฟแนนซ์กันนะครับหรือว่าพี่ๆคนไหนนะครับที่อยู่ต่างจังหวัดนะ เรามีบริการนะครับจัดไฟแนนซ์ถึงที่เลยนะครับผมทั่วประเทศไทยนะครับฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับแล้วก็ ในส่วนของการรับรถเช่นกันนะครับผมเรามีบริการนะครับส่งรถให้ถึงบ้านกันเลยโดยรถสไลด์นะครับผม แล้วก็เพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับผมสำหรับ รถนะครับที่เราจะทำการปล่อยให้กับพี่ๆนะครับทุกๆคันนะเราจะมีการตรวจเช็คนะครับในส่วนของสุดท้ายเลยอีกหนึ่งขั้นตอนนะครับเป็นบริษัทข้างนอกนะครับผม เรามีสองบริษัทนะครับก็คือบริษัทชิคนะครับผมซึ่งเป็นบริษัทที่เป็นมาตรฐานของเยอรมันนะครับผมจะทำการตรวจเช็คให้อีกสองร้อยสิบห้าจุดนะครับหรือว่าเป็นบริษัท Apple นะครับอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับสองบริษัทนี้นะ ก็ค่าใช้จ่ายนะครับมีเก็บค่าใช้จ่ายด้วยนะครับในการตรวจนะแต่ว่าเราเนี่ยทำการ จ่ายให้นะครับ กับลูกค้าทุกคนนะครับเราไม่ได้เก็บเพิ่มไม่ได้คิดเงินเพิ่มกับลูกค้านะก็ พี่ๆนะครับ ท่านไหนนะที่เลือกรถกับบริษัทเพชรยนต์นะครับเลือกออกรถกับบริษัทเพชรยนต์นะรับประกันได้นะครับว่าจะได้รถดีนะครับมีคุณภาพน่าใช้คุ้มค่าคุ้มราคาอย่างแน่นอนนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอจบนะครับการนำเสนอรถคันนี้นะครับผม ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วก็ รบกวนพี่ๆนะครับกดติดตามนะครับกด ไลค์นะครับกดแชร์นะเป็นกำลังใจให้ผมนะครับแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปนะครับที่ผมจะทำการอัปเดตให้พี่ๆนะครับได้รับชมนะในคลิปถัดไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้นะผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ